ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวภาคนี้นะครับ เราจะมาทำประตูเขาเรียกว่าแบบทางลัดเลยก็ว่าได้อะไรอย่างนี้ละกันนะฮะ แบบ
ครับเลยทีเดียวนะฮะอือหือ
ครับนะฮะ ประตูทางลัดนะครับ อันเราจะใช้ประตู Nether นะครับ อ่า อันดับแรกปกติแล้วเนี่ย เขาบอกหลักการเอาไว้นิดนึงนะ เอา ทำไงดี กลับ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 ก่อน กลับไปก่อน กลับไปก่อน
ฮะ
กลับไปก่อน
เต็บเต็บ ได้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 
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เดี๋ยวมาอธิบายหลักการก่อน ออยออกมายัง
ออกแล้ว
โอเค เดี๋ยวขอทุบตรงนี้แป๊บนึงนะครับ อธิบายหลักการการทำงานของประตู portal นิดนึงนะฮะ ว่ามันลิงก์กับใน Nether ยังไงนะครับ เดี๋ยวจะมีรูปภาพให้ดูนะครับ ตามหลักของ Minecraft แล้วนะฮะ สมมุติตรงนี้พิกัด นะฮะ พิกัด x นะครับ หนึ่งแปดหนึ่ง ใช่ไหม แล้วก็พิกัด z ลบห้า ใช่ไหมฮะ ใน Nether พิกัดเนี่ย มันจะ มันจะอ้างอิงจากของจริงแหละนะครับ แต่ว่ามันจะเอาพิกัดเนี่ยไปหารด้วยแปดนะฮะ อ่ะ อย่างเช่นสมมุติโลกปกตินะฮะ อ่ะ N O R normal N O เรียกว่า overworld นะ มันเรียกว่า overworld นะฮะ โลกปกติ overworld เนี่ยก็คือ x อันนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ z แกน y ไม่สนนะครับ แกน x ก็คือ เนี่ยข้างหน้าถอยหลังตรงนี้คือแกน x นะครับ อันนี้คือแกน z นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราปักอันนี้เข้าไปเหมือนเดิมนะ อ่ะเข้าไปนะครับ ในณจุดประตูตรงเนี้ยมันเป็นพิกัดแบบนี้ใช่ไหมอ่ะเรากลับไปยังโลก Nether ของเรา กรึ๊บนะฮะ อ่ะ มาดูพิกัดตรงนี้ของเรา อ่ะมาดูก่อนแล้วกัน ว่าเนี่ยไอ้หนึ่งแปดหนึ่งเนี่ยหารได้หารแปดแล้วได้เท่าไหร่นะฮะ อ่ะหนึ่งแปดหนึ่งหารแปดได้เท่าไหร่ฮะ ประมาณยี่สิบสองนะฮะ x ยี่สิบสองส่วน z ก็เท่ากับประมาณศูนย์นะฮะ เพราะ มันก็จะประมาณ ประมาณนี้ อ่าเราทุบออกก่อน แล้วดูดิว่าพิกัดมันตรงหรือเปล่า นะว่าพิกัดใน Nether เนี่ยมันตรงกับ x ยี่สิบสอง หรือเปล่า ดูว่ามันตรงหรือเปล่า ไม่ต้องดูดิ เออเราก็กด เอฟ สาม ดู เห็นไหมครับ มันไม่ตรง มันต้อง ยี่สิบสอง เดินลงไปเรื่อยๆฮะ อ่า ยี่สิบสอง ประมาณตรงนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็พิกัด z ต้องเป็นศูนย์ใช่ไหมเราก็มาตรงด้านนี้ อ่า เราก็เจาะเอาไว้เรียบร้อยนะครับ อ๋อ เนี่ยถูกแล้ว เออ เนี่ยเนี่ยยี่สิบสองกับศูนย์เนี่ยตรงเนี้ยถูกแล้วใช่ป่ะล่ะ เนี่ยยี่สิบสองกับศูนย์นะฮะ อ่า ตรงนี้เราก็เจาะจุดไฟตรงนี้เข้าไปบรึบนะครับ อ่าแล้วเรา
ไปโผล่ไหนเนี่ย
เออ ไม้ขีดไฟ อ่า แล้วเราก็เข้าไปข้างในนะครับ เข้าไปข้างในอย่าเพิ่งงงอะไร
นอ
อ่ะ มันก็กลับมาที่เดิมใช่ไหมอ่ะ แล้วเราเข้าไปใหม่ แล้วดูดิว่ามันจะไปโผล่ประตูไหน ระหว่างโผล่ประตูใหม่ที่เราทำหรือโผล่ประตูเก่า คำตอบก็คือโผล่ประตูใหม่ที่เราทำนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นประตูเก่า
นอล้ำลึก
ก็คือก็คือเหมือนวิธีการค้นหาของมันเนี่ยก็คือว่ามันจะเอาพิกัดที่แบบ
สุดยอด
ตรงที่สุดอะไรประมาณเนี้ยหารแปดมาดูดิว่ามันมี portal อยู่หรือเปล่าถ้ามันมีมันก็จะพาไปตรงนั้นถ้ามันไม่มีมันก็จะ อะไรอย่างนั้นแหละอ่ะ โอเคอันนี้คือแบบมันลิงก์กันอันนี้ประตูอันนี้ประตูเก่าแล้วอันนี้ไม่ใช้อันนี้คือพิกัดที่ตรงที่สุดนะฮะมันก็เลยพามาลงประตูนี้แต่ถ้าถามว่าถ้าเข้าประตูนู้นเนี่ยมันก็พาไปที่ นู้นอยู่ดีอ่ะอย่างเงี้ยแหละหลักการ portal จับหารแปด
เอออยากรู้พาไปไหน
จับหารแปดเอางี้แล้วกัน เป็นอีกโจทย์หนึ่ง มาที่สถานีรถไฟฮะอ่ะมาขมอนขมอนวิ่งวิ่ง portal ก็นั่นแหละอยากให้มันไปโผล่อยากรู้ว่ามันไปโผล่ใน Nether ตรงไหนเนี่ยจับหารแปดนะครับหรือว่าเราอยู่ใน Nether เนี่ยแล้วเราอยากรู้ว่ามันจะมาโผล่โลกปกติเนี่ยที่พิกัดเท่าไหร่เนี่ยเราก็เอาไปคูณแปดนะครับเครื่องคิดเลขมีก็กดเอานะฮะคือมันจะไม่ตรงเด๊ะๆนะครับแต่ว่ามันจะแบบให้ใกล้เคียงมากที่สุด นะ อ่ะสมมุติเข้ามาในสถานีรถไฟนะครับเราต้องการแบบ เข้าในตรงนู้นแล้วมาโผล่ตรงประตูนี้อ่ะตรงนี้ทำประตูเรียบร้อยนะตรงนี้พิกัดอะไรเอ่ย ตรงนี้พิกัด พิกัดสองหกห้าเก้าสองนะครับอ้าว
ดีดีดี
x เท่านี้เว้ย x นะครับแล้วก็ z อันนี้ใช่ไหมอ้าวหารแล้วได้เท่าไหร่อ่ะ x สองหกห้าหารแปดได้เท่าไหร่ สองหกห้าหารแปดได้สามสิบสาม สามสาม เก้าสิบสองหารแปด เก้าสองหารแปดได้เท่าไหร่ได้สิบเอ็ด นะครับอ่ะเราก็จุดไฟตรงนี้ก่อนกรึบนะครับแล้วเราก็ไป เดินกลับไปที่เดิมเดินกลับไปที่เดิม ไปเข้าประตูของเราอย่าเพิ่งเข้าตรงนี้ถ้าเราไปเข้าตรงนี้เดี๋ยวมันไปโผล่ไหนก็ไม่รู้ไงบางครั้งมันอาจจะไปสร้างประตูใหม่ให้เราก็ได้
อ้าว ทำไม
เราเดินกลับไปที่เดิม ไปเข้าประตู portal ของเราตรงนู้น งานนี้วิ่งกันเยอะหน่อย นะแต่พอเราสร้างประตูเสร็จแล้วเราก็สบายแล้วคราวนี้ แล้วเราจะสร้างพอสร้างเป็นปุ๊บคราวนี้เราก็สะดวกแล้วเวลาจะเดินทางแบบพิกัดแบบ เดินประมาณพันกว่าบล็อกอะไรประมาณเนี้ยก็ สบายอ่ะเดี๋ยวแป๊บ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 โอเค เออทำไมต้องทำเสียงหล่อด้วยก็ไม่รู้ทุย
โอ้โห นะฮะ
นะจังหวะนี้ โอเคพอเราเข้าไปใน Nether ใช่ไหมอ่าฮะ เราพิกัดเท่าไหร่ปิดไมค์แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่าโอเคพิกัดสามสิบสามใช่ไหมอันนี้คือพิกัดใน Nether นะเราต้องเดินไปที่พิกัดสามสิบสามกับสิบเอ็ดนะครับแล้วก็เดินไปสามสิบสามตึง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  อ่าพิกัด Z พิกัด Z สิบเอ็ดนะ พิกัด Z สิบเอ็ด มัน
สิบเอ็ดบวกหรือลบ
เมื่อกี้มันลบเก้าสิบสองหรือเปล่าหรือว่าเก้าสิบสองเฉยๆอีเป่งละ
เดี๋ยวมีดูฮะ
ลืมดู โอเควิ่งไปด้วยวิ่งไปด้วย <laughs> ลืมดูเครื่องหมายอ่ะ อย่าคำตอบง่ายๆแป๊บหนึ่ง เริ่มปวดมองละ
ลองวิ่งไปดูก็รู้วิ่งไปทางนั้น
ลบเก้าสิบสองลบเก้าสิบสองลบเก้าสิบสอง
อ่า รู้ได้ยังไง
เพราะว่า
ติดลบขึ้น
ใช่
นอ
โอเคมันต้องลบเก้าสิบสอง ลบเก้าสิบสองตัวนี้ก็จะเป็นลบสิบเอ็ด นะคืออ่าใครเข้าไปไหม ต้องคำนวณให้ถูกอะถ้าคำนวณถ้าลืมใส่เครื่องหมายลบเดี๋ยวมันจะไปโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้อันนี้คือหลักการคำนวณสูตรใน Nether นะฮะว่ามันจะไปยังไงอ่าเอาไปใหม่
นี่ไงนี่ไง
สองหกห้าเหลือไปที่สามสิบสามนะครับแกน x สามสิบสาม
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
สามเอ็ดสามสองสามสามตรงนี้ แล้วก็แกน z ลบสิบเอ็ด ลบสิบเอ็ดตรง นี้ใช่ปะ ตรงนี้ใช่ไหม เออลบเฮ้ย ดีนะ <laughs> ดีนะมันไม่ใช่รูข้างล่าง
ถ้าเป็นลาวาล่ะฮะสนุกเลย
<laughs> อุ้ยนี่อย่างเงี้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย
อุ้ย
อ้าวหาทางเองนะ
ไม่สังเกต
<laughs> โอเคอ่าพอมาตรงนี้เสร็จแล้วก็วางข้างบนอย่างนี้แล้วก็ตึง อุ้ยไม่ใช่เฟลเดี๋ยวแป๊บหนึ่งทำประตูโอเคพิกัดมันตรงให้มันตรงตามกับโลกแห่งความจริงอะโลกความจริงเท่าไหร่ใช่ไหมเอาพิกัด x กับพิกัด z ไปหารแปดแล้วก็เดินไปตรงพิกัดนั้นใน Nether นะครับมันก็จะตรงกัน ออยเร็วรีบมาเลยกากาโฮมาแล้ว
ฮะ
ได้ยินเสียง
ชิปเบรกละ
เร็ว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 
ไม่เห็นมากาโฮนะจังหวะนี้
อืดอืดกึ๊บ อืม
เฮ้ยได้ยินเสียงละ
เออได้ยินแล้วใช่ไหมโอเค ก้อนหนึ่งฮะเอาวางเลยตรงเนี้ยวางเลย
อะไรวาง
ออยหยิบ obsidian ไปหนึ่งก้อน โอเคนะครับแล้วเราก็วางจุดไฟตรงนี้
เมื่อกี้ถ้าลงลาวาเป็นไงเนี่ย
ก็ก็ของตกไงเรา
สนุกเลยฮะ
พอมาตรงนี้อ่ะคิดว่ามันจะไปพับมันจะไปโผล่ไหนเออ
หัวโลกฮะ
ขอบคุณ มองก็มาโผล่ที่สถานีรถไฟทะดา
นอล้ำลึก
แล้วเราอยากอยากจะกลับบ้านเราขี้เกียจเดินไกลใช่ไหมมันต้องเดินลงบันไดผ่านฝูงชนมหาวัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เข้ามาในนี้นะครับแล้วเราก็เดิน เดินมานิดเดียวเห็นป่ะเดินนิดเดียวจริงๆแล้วก็เข้าประตูนี้ไป เดี๋ยวประตูนั้นทุบทิ้งแล้วประตูนั้นมันมันมันพิกัดผิด นอน หวัดดีวัว โอเคนะครับเราก็กลับมายังโลกของเราเรียบร้อย เดี๋ยวยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะการทำประตู portal นะแบบเป็นทางลัดอย่างเงี้ยมามาออยมาที่สถานีรถไฟเร็วๆ
ไม่
เออว่ะ เราก็ใช้ประตูอัพดีเออเราจะเดินทำไมต้องผ่านฝูงชนมหาวัว แป๊บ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 
รออยู่นรกป๊อกกี้
อือฮึจับกุริโกะ
ถูกต้อง
เออ
อันยอ
เออโอเครถไฟ
อันยองอันเซโย
ชิเมโจได
เออไม่ได้พูดนานแล้วจีเพจตัวไดเนี่ย
จมูกในคิวอ่าพอมาตรงนี้เสร็จ แล้วก็เอาสมมุติเราจะทำตัวอย่างนะพอดีตรงนั้นมันจะเป็น อะไรวะ อ่าตัวนี้มีรถอยู่ สองสามสี่ออยหารถ ออยมาเอารถตรงนี้ก็ได้เนี่ยในหีบตรงเนี้ยสี่คัน
มีอยู่
ในหีบตรงเนี้ยมี หรือออยมีเหรอในตัว
ไม่มี
เนี่ยมาหยิบตรงเนี้ยสี่คันแล้วก็นั่งไป
จิบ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 
นั่งไปเราไปก่อนนะหนึ่ง สองห้าหก
ฮะ ให้รับใหม่ก็
ไม่นับ อ่ะเราไปก่อนแล้วกันระหว่างพอนั่งเสร็จแล้วเนี่ยเราทุบออกหนึ่งคันได้นะครับบางครั้งเราแบบหนวกหูไง เฮ้ย ไปไปนู่นละ
แตก
หายไปคันไม่เป็นไร
อ่าวิ่งด้วย
<laughs> มากสุดมากสุดครับกลับวิ่ง ออย ออยข้างหน้ามีรถหนึ่งคันเก็บให้เราด้วยกรึบเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเก็บอยู่เก็บอยู่
เก็บแล้วใช่ไหมโอเคโอเค
งึบ
เรียบร้อยนะ รถหยุดป่ะไม่หยุดใช่ไหม
เรียบร้อยเรียบร้อย ไม่หยุดไม่หยุด
โอเคโอเค เราก็นั่งต่อไปสถานีข้างหน้าจะเป็นสถานีสวอมแลนด์นะฮะ อนาคตจะเอาไว้ปั๊ม slime ball
Next station Storm Swampland นะฮะ ทำไมเกินเงียบแล้วฮะ
กำลังคิดอยู่ว่าจะพูดอะไร สถานีต่อไป Swampland Swampland Next station Swampland และ
ผู้โดยสารที่ต้องการลงกรุณาตีรถลงไปขอบคุณครับ
ตึง <laughs> ฮะผู้โดยสารที่ต้องการลงแบบโอ้ โอ้
แบบลงต้องวัด
หลุดหลุด
อะไรหลุด
แหกรถแหก อ้อยหวัดดี
รถ ไปกันไหมไปด้วยกันไหมกดขึ้นมาเลยก็
เออ
ลองดู
เออ ไปว่าเออไม่เอาอ่ะไม่
กรึบ ไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันนะลองดู
เดี๋ยวแหกเดี๋ยวออยตกเลยนะ
ลองไม่เป็นไรไม่ตายหรอก
เฮ้ยเอ้ย
เออไปด้วยกันได้ไหม บอกแล้วเฟียว
ก็กลัวรถแหกอยู่ แล้วเออ
เออทริคใหม่นะฮะ
เออ
สี่คันไปได้สามคน จี จี นะ
ไปได้สองคน
หนักเฟียวเฟียว
มัน ตอนเออเออไปได้ก็ดีนะ เออดีดีดี สรุปตอนนี้คือเราก็เป็นชื่อออยส่วนออยก็เป็นชื่อเราใช่ไหมล่ะเพราะเราจะมองเห็นชื่อตัวเองกด เอฟ ห้า
ใช่ใช่ใช่ก็กลายเป็นฟิวชั่นอย่างสมบูรณ์แบบนะฮะจังหวะนี้
อือฮึ
ก็รอกันไปอีกนะฮะ
รอกันไปสถานีข้างหน้าแล้วฮะ
สองพัน
สถานีต่อไป Swampland Swampland โปรดใช้ความระมัดระวังในขณะก้าวออกจากรถ Next station Swampland Please mind the gap between train and platform
หนัก
ยังไม่ถึงเลยพูดเร็วไปหน่อย Sorry
หนักใจว่าฟังอังกฤษไม่เคยออกฮะ
Sorry the number you dial cannot reach <laughs> ไม่ใช่ละ
Number you dry อ้าวถึงแล้วเหรอ
เนี่ยไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่ NPC นะอันนี้ Swampland เราทำสถานีเอาไว้
อ๋อ
อืมแล้วเราก็ทำ portal ไว้ด้วยนะครับเผื่อไว้ใช้ในคลิปแบบนี้แหละเออ เดี๋ยวจดพิกัดดีๆด้วยโอเคพิกัดเป็นบวกหมดนะแอบดูไว้แล้วเดี๋ยวงงบวกลบอีก
พิกัดดีๆนะฮะได้เลยฮะพิกัดดีๆ
เดี๋ยวเราลงเอาออยลง ออยออยลงเลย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 ลบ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 
อ๋อ รถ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 พิกัดดีๆนะฮะอย่างที่เห็นนะพิกัดดีๆ
อ่ะออยเอารถไป สองคัน ข้างหน้าเราเออ
ก็เห็นยังฮะพี่พิกัดดีๆ
เห็นแล้วฮะ เอาไปแทนค่าด้วยไปแทนค่าด้วยกำหนดให้ดีมีค่าเท่ากับ
สุดยอดฮะ
โอเคประตู portal สมมุติเราจะเอาประตู portal นะให้มาโผล่ตรงนี้นะครับซึ่งพิกัดก็คือ มันเอาไปหารแปดใช่ไหมเอาอันนี้แล้วกันนะฮะ x มีค่าเท่ากับ x ตึ๊บสองเก้าสองนะครับแล้วก็ z มีค่าเท่ากับ ห้า สามหก นะครับจับหารแปดให้หมดนะฮะ จับหารแปดให้หมดสองเก้าสองหารแปดได้เท่าไหร่ สองเก้าสองหารแปดได้เท่ากับ สามสิบหกจุดห้า จุดห้า ใช่ไหมครับเราปัดขึ้นเป็นสามสิบเจ็ดยบพิกัด z เท่าไหร่เอ่ย ห้าสามหก หารแปดได้เท่าไหร่ฮะห้าสามหกหารแปดได้ หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด โอเคนี่คือพิกัด ใน Nether ที่เราต้องไปอ่าไปนั่งรถกลับ แค่นี้มาจดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ขีดไฟจุดด้วยจุดจุดจุดกึ๊บเรียบร้อยโอเคไป บึนบึนบึน นั่งรถกลับ เอาไปก่อนละ หนึ่ง สองสามสี่
อ่ะก็ขึ้นเลยฮะ
ออยต้องขึ้นออยต้องขึ้น
วิ่งไปขึ้นแล้วก็ ไปด้วยกันดีไปด้วยกันดี
<laughs> อ่าได้เดี๋ยววิ่งตามไป
เออต้องแสดงความเฟี้ยวฟ้าวด้วยการนั่งรถคันเดียว
กึ๊บ
เออทำได้จริงเลย
<laughs> เพื่ออะไร เฮ้ยเดี๋ยวแหก
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย เหมือนรถจะแตก
แหก ลงมา ลงกลางมหาสมุทรก็รู้เรื่องเลย เห็นข้างล่างไหมมีปลาหมึกมันกำลังกำลังรอเขมือบเราอยู่
ว่ายกันมันเลยฮะ อาปากใส่หน้าด้วยฮะจังหวะนี้
อือฮึ ข้างล่างโอเคนั่งรถกลับ เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่ามันนั่งกันอย่างนี้แล้วรถไม่แหกได้อะ มันจะนั่งไปได้นานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนั่งแบบเนี้ยเพราะเมื่อกี้เรานั่งมาสามคันไงรถเราถึงแหก แล้วอันนี้
อ๋อ อันนี้มันสี่คันอยู่ไม่เป็นไรหรอก
คือแบบ อันนี้สี่คัน ใช้งบประมาณถูกกว่าด้วย
เนาะ
เออดี อยากรู้นะเหมือนอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะนั่งได้สี่คนเลยหรือเปล่า
ไม่ดีมั้ง
<laughs> ไปไหนไปด้วยกัน
นักสองคนยังเสียวๆแล้วแตกเลย
มันนั่งเครื่องบินไม่รู้เออโอเค
อะเครื่องบินเออน่านั่ง
เสียงเสียง
อ๋ออืม
เสียง เสียงรถรางอ่ะจริงๆมันน่ารำคาญมากเลยจริงๆต้องรีอ่ะออยถ้ารำคาญเสียงออยรีเลย
เออคือจะบอกตรงๆว่าไม่มีเสียง
เกมไม่มีเสียงเหรอ
ต้อง
อ๋อ ก็ว่าดีทำไมปากโกโฮถึงไม่ได้ยินเสียงเมื่อกี้
มันเป็นมันสักพักหนึ่งแล้วแหละเออไม่มีเสียงเกมก็คือได้ยินเสียงปากโกโฮจากไมเกอร์
อืมอืม อ๋อ
นะฮะ
อ๋อ เพื่อความรวดเร็วเราว่า
Next station
next
home
อ่ะพูดไป next station
อ่าพูดได้แค่นี้
next station your condo <laughs> condo หรืออะไรไม่รู้
ปิ๊ง
next station condo สถานีต่อโทษสถานีต่อไป condo next station condo
เนาะ
มันยังไม่ถึงเนี่ย รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพูดเร็วเกิน ต้องรอแป๊บหนึ่งมี
ประเด็นคือมันไม่มันไม่มีชะลอไง
<laughs> มันความเร็วคงที่อ่ะ S เท่ากับ วี ที เอ๊ะ <laughs> สถานีต่อไปคอนโด next station condo โปรดใช้ความระมัดระวังก้าวจากรถก้าวแล้ว
เก้าละ
โอเคใส่คืน อ่าเราหนึ่งสองสามสี่ออยไปใส่กล่องนี้กรึบกรึบอีกสองคันอีกสองคันอีกสองคัน เงึบเงึบ
เก็บ
โอเคแล้วขากลับเดิน ยังไงดีลง
ไปทางไหนอะ
กล่องชนมาหาวัว
ต้องไปทางไหน เข้าบ้านเหรอ
ไม่ก็เข้าไปในนรกเออว่ะ ประตูพอท่อตรงนี้ก็มีเนาะยังไม่ชินยังไม่ชิน คือต้องไปนรกอ่ะเข้าใจป่ะ แล้วประตูพอท่อก็มีตรงนี้แล้วทำไมเราต้องไปซักไกลเชีย
ยังไม่ค่อยชินไงเออ
เออ อืมเดี๋ยวก็ชินอ่ะไปเข้า งึบ แต่โชคดี ถ้าโชคร้ายหน่อยก็อาจจะมีพิกซอมบี้ออกมาเดินเล่นบ้างอ่ะนะบางในบางครั้ง อ่ะ
นะ
จริงๆพิกัด
สามเจ็ดสามเจ็ด
สามเจ็ดกับหกสิบเจ็ด
ต้องขุดปีกอะ
สามสามหกสามเจ็ด
ต้องขุดปีก
มันก็คงไม่อันตรายอะไรมากอ่ะชั่วคราวอ่ะทุบกระจก
แป๊บหนึ่งสามเจ็ดหกเจ็ดใช่ป่ะ
ใช่
หกเจ็ด ทางนี้กัน
เออว่ะ ทุบอีกเอาขุดไปฮะสามเจ็ดหกเจ็ด
เอาไปหกเจ็ดกันก็ได้
นะคนละเลนเลยมันจะได้กว้างๆหน่อย อ๋อใช้ที่ขุดอะไรอ่ะ
อ่าตอนนี้ที่ขุดหินฮะ
ที่ขุดหินใช่ไหมโอเค เราใช้ที่ขุด diamond แต่ว่า diamond กากาคือ unbreaking อืมฮึ
เดี๋ยวพอหมด หินก็จะใช้เหล็ก
อืมฮึ โอเคเท่าไหร่นะสิบสี่โอ้ไกลเหมือนกัน เออเออเออ
อุ้ยลาวาชิตโอ้
เออเออ อีกแล้ว อุดอุดโอเคอ่าไปต่อฮะ <laughs> ออยค่อนข้างที่จะโชคร้ายตลอดปีนะ สามเจ็ดหก
นะฮะ
เดินเดินตัดหน้าเด็ก สามห้า สามเจ็ดหกเจ็ดอือหือไกลใช่
อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
สามเจ็ดหก
ลาวาหายไปแล้ว
หกสิบเจ็ดโอ้โหไกลแฮะ แต่มันก็เมื่อเมื่อเปรียบเทียบกับเขาเรียกว่าระยะจริงอะไรประมาณนี้อันนี้เราเอารถเอารถรางมาก็ได้ที่แบบมันก็นั่งสั้นกว่าอย่างเงี้ยสามเจ็ดหกเจ็ด เป็นการเดินทางแบบรู้ทะลุข้างนอก อ๋อทะลุข้างนอกเฮ้ย
ข้างนอกไหน
ข้างนอกที่พี่โฮยิงเราได้อะ
เอาชีพเป่งละ
ไม่เป็นไรไปไปต่อแล้วกันนะ เฮ้ยแหละขุดแป๊บ ยังจะงกอีกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหา copper มาอุดก็ได้
อือฮึ อ๋อขุดไป
หา copper ทำทางห้องนี่ไงหกเจ็ด
ทำทาง ถึงยัง
แล้ว
โอเค ออยมี netherrack ป่ะล่ะอุดเลยอุดเลย อืมไหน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  เออสี่ห้าหกหกเจ็ดอ่ะฮะตรงนี้ประมาณตรงนี้เลยนะฮะอ่าฮะ เออขุดไปอีกนิดนึงตึงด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 ึง ทำดำดำทำดำทำทำทำ
แดมแดมแดม
ทำดำทำทำทำ เบียร์ช้าง
ฮะ
<laughs> ผิดผิดผิด
ไปทางไหนต่อเกอะ
สามเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดอ่ะ
หกเจ็ด
โอ้โห
สามเจ็ดนี่ไงสามเจ็ดหกเจ็ดพอดีเลย
สามเจ็ดหกเจ็ดหืม
นี่ไง
พอดีเลยเหรอ สามเจ็ดอืมเอาขุดระระนาบพื้นเดี๋ยวเอ่อความสูงของพื้นให้มันเท่ากันโอเค ดูปลากระโฮให้เราด้วย
แหวะ
อ่ะ
ตึม
เอาชั่วคราวแล้วกันเออ อือฮึ
อะไร
อ่าสามเจ็ดนะกับหกเจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดสามเจ็ด สามเจ็ดหกเจ็ดตรงนี้
ไม่ได้ copper มาด้วย
อ่าฮะ อ่าฮึ อ่าเราขุดล่างไว้ก่อนแล้วกันกึบกึบตรงนี้ ไม่มีหิน obsidian
เกอร์เอา cop เกอร์เอา copper วางไว้ก่อนก็ได้อ้าว
วิ่งกลับแป๊บวิ่งกลับวิ่งกลับไปเอา obsidian แป๊บนึง obsidian แป๊บ ไม่ไกลไม่ไกลเนี่ยเห็นป่ะเออวิ่งไปเดียววะโด
หยิบ copper มาด้วยก็ได้ มี copper มาด้วย
มีเรามีเรามีอ๋องั้นออยฝากนั่นด้วยแล้วกัน
อืม
ฝากฝากฝากทำห้องไว้ให้หน่อยทำเอาห้องสวยๆนะ
เอามาวางก็ได้ ทำหมาได้เลย
ทำห้องเอ้ย pig ซอมบี้ออกมาแล้วระวังแล้วกัน
อยู่ไหนอะ copper
อยู่ในห้อง copper ก็ไปเอาที่บ้านดิแต่ว่าอยู่ในตัวเราสองกอง
ไม่พอสองกอง
อือฮึมันไปเอาที่บ้านเลยไปเอาที่บ้านเลย ทำห้องสวยๆนะเอา diamond ตกแต่งนะเอาเฟอร์นิเจอร์
เชื่อม
ให้เรียบร้อย
นรกเข้าบ้านเลยไหม
แล้วก็อะ
เชื่อมนรกเข้าบ้านเลยไหม
<laughs> ปรากฏในรกเฟอร์นิเจอร์สวยกว่าบ้านพวกเราอีก
ฮะ
เออเออนะ
น่าสนใจนะเพราะว่าขี้เกียจเดิน
อือฮึ อืมอืมอืมไปไปเอา cobblestone ไปไปไปดีดีดี ดึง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  อืม เรากำลังขุด portal เก่าอยู่ออยจัดไป ทำห้อง เอาแบบกว้างพอประมาณอะไรประมาณเนี้ยไม่อึดอัดจนเคินภัย
เดินไพร
เคินภัย
ก็ประมาณว่าแบบหนึ่งคนอยู่พอดี
อืมเออ แล้วแต่ เอาไงก็ได้
น่ารักดี
อืม
ไม่เอาพูดเล่น
อืม เดี๋ยวทำ portal รอโอเค หิน obsidian นี่เป็นอะไรที่แบบอือหือ นานมาก ขุดนานมากนานจริง
กดจนมือแตกอ่ะ
ๆอืม ปากกาโฮก็ร้องอยู่ข้างบน ออกไปนอก
คิดถึงเกอร์ไงมันอยากเจอ
แหละ
จริง
เหรอสอบถามกันหน่อยบ้างไหมว่าเราอยากเจอมันหรือเปล่า
มันบอกอยากมากเลย
<laughs> ปึ๊บ ข้างล่างตรงนี้ขุดไปแล้วมันจะเจออะไรว่า อืดอืด
ลาวา
เออว่ะ หิน obsidian เดเดเดอุ้ย
อุ้ย สะดุ้ง
ทำไร
พิกซอมบี้
อืม อืม
เอ๊ะ
อึ๊บ เกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว portal เก่าเรา เออ อึ๊บอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อืมเร็ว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 อืมที่ขุด unbreaking สาม เอาเลเวลสามสิบเราไปซะหมดเลยได้ unbreaking สาม โอเค ตรงนี้ขุดไปแล้วกัน ทำเป็นทางอืม อืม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 เอาไปวาง portal ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อความรวดเร็ว เอ่อจุดไฟหน่อยมืดกึ๊บอืม อืม กรึบอืม ตรงนี้กัน อึ๊บกึ๊บ จริงๆไม่ต้องจุดไฟก็ได้นะใน Nether มันไม่มี creeper หรอกอุ๊
รีบแป่งแล้ว อึ๊บอึ๊บ แต่ต่อไปพิกซอมบี้เอาไปก่อน
ออยมัน มันแคบไปไหม เอาไม่เป็นไรหรอกได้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 อ่าพิกัดพิกัดเท่าไหร่นะ
ที่แคบไป อาจจะขยายให้
สามเจ็ดหกเจ็ด สามเจ็ดหกเจ็ด อ๋อตรงนี้นะฮะอ่า เราเจาะรูไว้แล้วโอเค วางไป ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ นี่อะไรแล้วเนี่ยหนึ่งสองอีกอันหนึ่งตึ๊บ ต่อตัวนี้หนึ่งวางตึ๊บวางตึ๊บ อืมแล้วก็วางกระดึบกระดึบ ลงลง ลง จุดไฟเงบอ่าฮะ ออยสร้างไปก่อนเดี๋ยวมาแป๊บเช็คว่ามันลิงก์กันหรือเปล่า นะลองไปดูดิตรงกันไหม ทาดาอือหือตรงกันสวยงามมาก แค่นี้แหละเราจะมาแบบ เห็นป่ะเดินทางไกลๆอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเป็นการย่นระยะ โอเค
ว่างประมาณไหนดี
อืม โอเคพอละตรงนี้แหละ
ไม่เอาไอ้ตรงหนึ่ง
อีกตรงหนึ่ง
บล็อกหนึ่ง
อีกตรงหนึ่ง
อีกบล็อกหนึ่ง
ได้ยัง
นี่แหละ
เคย เคย อืม ตึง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 ตึบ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 อย่าอย่าลาวาไม่ได้กินหรอกอืม เฮ้ย
เฮ้อ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนพื้นใช่ไหมเกอร์
เปลี่ยนเปลี่ยน
เอาไงกับปากกาโฮกก่อนดี
ปล่อยมันทำมันเราทำอะไรมันไม่ได้เพราะเราไม่ได้ธนูมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่ข้างล่างข้างหน้าเกอร์อะ
เว้ย ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน เราทำอะไรมันไม่ได้ตอนนี้ไม่มีอุปกรณ์ ปล่อยมันสิ่งที่ทำได้ก็คือปล่อยมันไป
ปล่อยมันไป
อย่างที่เป็น
อย่างที่เป็น
โฟเซนมาอีก
เดี๋ยวเปลี่ยนพื้นแบบ
อืม อ่ะอะไรประมาณนี้นะครับ การทำประตู Nether นะฮะใช้ใช้ Nether ให้เป็นประโยชน์นะหลายคนคือจะไม่ชอบ Nether เพราะ มีแต่อะไรไม่รู้มีแต่ลาวา มีแต่ปลากาโฮมีแต่อะไรไม่รู้อันตรายนั้นเลยไม่รู้จะมี Nether ไปทำอะ ไม่รู้จะมี Nether ไปทำไมนะฮะ อันนี้เราก็ใช้ Nether ให้เป็นประโยชน์นะฮะ ใช้เป็น ทางลัดก็ได้อะไรประมาณนี้คล้ายๆประตูวาร์ปอะเออแบบ วาร์ปส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย ทำให้แบบการเดินทางของเราสะดวกสบายเร็วขึ้น ถ้าสมมุติในตรงนี้ใครขี้เกียจเดินใช่ไหมก็ทำทางรางรถไฟเอา นั่งมาตรงนี้ปุ๊บแค่นี้ฮะจบง่ายเรียบร้อย นะครับ คลิป การทำประตูวาร์ป Nether เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่รู้จะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรก็อะไรประมาณนี้แหละนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
บาย
ใครเร็วกว่าเฮ้ยม้าเราเร็วกว่าเหรอ เฮ้ยม้าเราเร็วกว่า
ใช่อะ เสียใจ เน็ตแหลกใช้ได้เลยฮะ
ฮะ
เน็ตแอบแหลกเลย
ตอนแรก